สวัสดีครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็น dmax 4 ประตูนะครับ ติดตั้ง เป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ มาฟังเสียงกันครับ โอเคนะครับ เรามาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กันเลยนะครับ คันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะครับ สามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ 12 นิ้วนะครับ แบรนด์ Exard Power Amp Taurus ทั้งคู่นะครับ ราคานี้เปลี่ยนนะครับมาเป็น Exard นะครับ up step 8 นิ้วคู่หน้า Orion นะครับ 6.5 นิ้ว Taurus แล้วก็กระจังหน้าเป็น 6.5 นิ้ว Taurus นะครับ แคปหน้าจอได้ตามนี้เลยนะครับ ติดตั้งวันเดียวเท่านั้นนะครับ 10 นาฬิกานะครับ รับรถโดยประมาณก็ 1 ทุ่มนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ